เริ่มกันที่เสื้อ windbreaker จาก Grand Sport ที่มีการออกแบบที่ยอดเยี่ยมเนื้อผ้าเคลือบโพลิเมอร์ทานวิธีการผลิตชั้นเยี่ยม สามารถกันน้ำและกันลมได้ดี ช่วยปกป้องคุณจากสภาพอากาศที่ไม่คาดคิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ มี hood อยู่ที่ส่วนศีรษะเพื่อป้องกันการโดนฝนหรือแดดเมื่ออยู่กลางแจ้ง การใช้งานที่ไม่หนักจนเกินไปทำให้เหมาะสำหรับนักเดินป่าและคนที่ชอบออกกำลังกาย คุณสามารถใช้เสื้อรุ่นนี้ในกิจกรรมต่างๆได้อย่างสบาย โดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการซักทำความสะอาด ซึ่งออกแบบมาให้ทนทาน จึงไม่ควรพลาด ต่อมาคือเสื้อกันลมกันฝนจาก Suikone ที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่โดดเด่นและทันสมัย น้ำหนักเบาและระบายอากาศได้ดี เหมาะสำหรับการสวมใส่ในชีวิตประจำวัน ด้วยฮูดที่ให้ความปลอดภัยจากฝนและแสงแดด เบาะรองของตัวเสื้อมีการเน้นการออกแบบที่สอดคล้องกับแฟชั่นในปัจจุบัน สวมใส่ในสถานการณ์ต่างๆ ก็สามารถทำให้คุณดูดีได้อย่างมั่นใจ โดยวัสดุที่ทำมาจากโพลีเอสเตอร์ชนิดพิเศษทำให้สามารถใช้ได้ทั้งในกิจกรรมกลางแจ้งและชีวิตประจำวัน รวบรวมสไตล์และการใช้งานอย่างลงตัว รุ่นนี้ Superior Rain Jacket จาก Warrix ตั้งเป้าที่จะรักษาความป้องกันน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ โดยออกแบบมาจากผ้าโพลีเอสเตอร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีการสะท้อนน้ำอย่างยอดเยี่ยม ดีไซน์มาตรฐานช่วยให้ผู้ใช้เดินทางในสภาพอากาศได้อย่างสบาย มาพร้อมกับการปิดซิปให้หมดที่มีการออกแบบอย่างดีทำให้ถึงไหนถึงกันในการผจญภัยสวมใส่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเป็นที่สะดุดตา น้ำหนักที่เบาและความสามารถในการเดินทางไกลได้ เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามสำหรับการออกไปผจญภัย เรามีเสื้อกันลมกันฝนจาก X-Tiger ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันในการพัฒนาเพื่อตอบโจทย์การปกป้องผิวจากรังสี ยู วี ได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การออกแบบที่มาพร้อมฮูดและวัสดุที่ระบายอากาศได้ดี ไม่เพียงแต่เหมาะสำหรับกิจกรรมกลางแจ้งทั่วไป แต่ยังช่วยให้คุณเคลื่อนไหวได้อย่างมีอิสระ ไม่ว่าจะไปเข้าค่ายเดินป่าปั่นจักรยานหรืออื่นๆ เสื้อรุ่นนี้ให้คุณมั่นใจได้ว่าว่าตัวเองได้รับความสะดวกสบายอย่างเต็มที่ ด้วยวัสดุที่มีน้ำหนักเบาและพกพาง่าย ปิดท้ายกันที่เสื้อกันลมกันฝนจาก Fuguiniao ที่ผสมผสานความทันสมัยและประโยชน์เข้าไว้ด้วยกันเนื้อผ้าที่ใช้เป็นประเภทไนลอนและสแปนเด็กทำให้รู้สึกนุ่มและเบาสบาย ทรงเสื้อคอสูงและมีฮูดเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานในอากาศที่แปรปรวน อีกทั้งแขนเสื้อที่ทำจากผ้ายืดจะป้องกันการเข้าไปของลมได้เป็นอย่างดี จะใช้สวมใส่ในชีวิตประจำวันหรือกิจกรรมกลางแจ้ง ความสะดวกสบายนับว่าเป็นจุดเด่นที่ทำให้เสื้อรุ่นนี้น่าสนใจ